สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคย วันนี้เนี่ยเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในจะมานำเสนอสินค้า หรือเครื่องยนต์ทาซาว่า ที่เราเรียกกันว่า Monster X ได้พัฒนา เครื่องยนต์สูบเดียว 22 แรงม้า 624 ซีซี ถามว่า มาจากไหน มาจากกระบอกสูบครับ ลูกสูบของเราเนี่ยเป็นลูกสูบขนาดที่ 96 มิลนะครับ ด้วยช่วงชัก 86 ซึ่งเป็นช่วงชักที่ยาวลูกใหญ่ให้กำลังเยอะ ผมขออนุญาตแนะนำหลาย ๆ จุดก่อนว่าทำไมต้องเป็น Monster X และทำไมจะต้องเป็นตัวนี้ สิ่งแรกเลยเนี่ย เราจะมาดูที่คาบูก่อน คาบูตัวนี้เป็นคาบูของเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ฝาสูบใหญ่หนา ข้างในเนี่ยเป็นกระเดื่องวาล์วที่มีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีความคงทนมาก เหมาะสำหรับเครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้โดยเฉพาะนะครับ เราจะอาจจะเรียกมันว่าซุปเปอร์วาล์วซึ่ง ตัวนี้ทนจริงๆนะครับ แล้วก็มาที่ในเรื่องของคอยไฟ คอยไฟตัวนี้ มันจะเป็นปลั๊กสแตนเลส ปลั๊กสแตนเลสของมันก็คือว่าจะให้กำลังไฟได้สม่ำเสมอในการจุดระเบิด แล้วก็ไฟที่แรงลานดึงตัวนี้ แข็งใหญ่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นยางนุ่มจับกระชับมือนะครับ แล้วก็เป็นลดแรงเขาเรียกว่าลานดึงเบาคือลดแรง recoil ตัวนี้เนี่ยเราใช้จุดกดปุ่ม Start Stop นะครับ แล้วก็ใช้ตัวมอเตอร์ Start ในการสตาร์ทเครื่อง ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วย นะครับ แล้วก็มีตัวที่เขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นตัว recharge ไฟเข้าไปเก็บในแบตเวลาที่เราใช้งานสตาร์ทนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของ เสื้อฝาหลัง เห็นขนาดใหญ่ๆแบบนี้ฝาหลังตัวนี้หนาหนักแข็งมาก สังเกตได้จากไหนน็อตที่ยึดฝาหลังตัวนี้ มีหลายตัวนะครับ ครีบตัวนี้เป็นเสื้อสูบ ครีบใหญ่ระบายความร้อนได้ดี ไม่สะสมความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้ โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ นะฮะ ผ้าน่าเล่นที่สุด ถามว่าน่าเล่นอย่างไร เครื่องยนต์แรงกำลังเยอะเหมาะกับเป็นเครื่องต้นกำลัง แล้วก็ใช้งานได้กับหลากหลาย ประเภทของงาน และอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยคือว่าการรับประกัน บริษัทเรากล้ารับประกันถึง 1 ปีเต็ม 1 ปีเต็มครับ 1 ปีเต็มจริงๆ เครื่องตัวนี้ เหมาะกับผู้ที่ต้องการความเร็ว รักความแรง รักอิสระนะครับ อย่าเชื่อผมทั้งหมด ลองดู ถ้าไม่ลองแล้วคุณจะเสียใจ ขอบคุณครับ